ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ ให้ทานได้เป็นร้อยครั้ง นาน100 ปี ก็เทียบกับการรักษาศีลเพียงชั่วขณะไม่ได้ เชื่อว่าหลายคนคงเคยมีคำถามว่า การทำบุญอย่างไรถึงจะถูกต้อง และได้ผลบุญมากที่สุด จนในบางครั้งเกิดความกังวลหรือไม่สบายใจ ว่าการที่ทำบุญไปนั้น ตัวเองจะได้รับผลบุญไหม ผลบุญจะส่งถึงตัวเองไหม โดยที่ในความเป็นจริงแล้ว การทำบุญก็คือการให้ หรือการเป็นผู้ให้ โดยทั่วไปเราสามารถให้ความรัก ให้ความรู้ ให้โอกาส ให้ความช่วยเหลือ หรือแม้แต่การให้อภัย ก็ถือว่าเป็นการทำบุญแล้ว เนื่องด้วยในปัจจุบันมีปัจจัย หรือข้อจำกัดหลายอย่าง ที่ทำให้หลายๆคน อาจจะไม่ค่อยมีเวลาไปเข้าวัด ทำบุญ ตักบาตร บวกกับความเข้าใจที่ผิดว่า การทำบุญต้องไปที่วัดเท่านั้น ต้องถวายปัจจัยต่างๆ หรือสังฆทานเท่านั้น ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นความเข้าใจผิดอย่างมากเลยทีเดียว มีคำกล่าวที่ว่า แม้จะให้ทานได้เป็นร้อยครั้ง นาน100 ปี ก็เทียบกับการรักษาศีลเพียงชั่วขณะไม่ได้ นั่นก็เป็นเพราะแม้ทำทานมาก แต่ถ้ายังทำชั่ว ก็ยังไม่ปิดประตูสู่นรก ทานจึงมีผลไม่เสมอกับศีล ศีลนั้นแปลว่า ปกติ คือสิ่งหรือกติกาที่บุคคลจะต้องระวังรักษา ตามเพศและตามฐานะ ศีลนั้นมีหลายระดับคือ ศีล5 ศีล8 ศีล10 และศีล227 และในบรรดาศีลชนิดเดียวกัน ก็ยังจัดแบ่งออกเป็นระดับธรรมดาที่เรียกว่า มัชฌิมศีล หรือศีลระดับกลาง และอธิศีลหรือศีลอย่างสูง คำว่ามนุษย์นั้น คือผู้ที่มีใจอันประเสริฐ คุณธรรมที่เป็นปกติของมนุษย์ ที่จะต้องทรงไว้ให้ได้ตลอดไป นั่นก็คือศีลห้า บุคคลที่ไม่มีศีลห้า ไม่เรียกว่าเป็นมนุษย์ แต่อาจจะเรียกว่าเป็นคน ซึ่งแปลว่า ยุ่ง ในสมัยพุทธกาลผู้คนมักจะมีศีลห้าประจำใจกันเป็นนิจ ศีลห้าจึงเป็นเรื่องปกติของบุคคลในสมัยนั้น และจัดว่าเป็นมนุษยธรรมส่วนหนึ่งในมนุษยธรรม10ประการ ผู้ที่จะมีวาสนาได้เกิดมาเป็นมนุษย์ จะต้องถึงพร้อมด้วยมนุษยธรรม10ประการเป็นปกติ การรักษาศีลเป็นการเพียรพยายาม เพื่อระงับโทษทางกายและวาจา อันเป็นเพียงกิเลสหยาบ ไม่ให้กำเริบขึ้น และเป็นการบำเพ็ญบุญบารมี ที่สูงขึ้นกว่าการให้ทาน ทั้งในการถือศีลด้วยกันเอง ก็ยังได้บุญมากและน้อยต่างกันไปตามลำดับดังต่อไปนี้ 1. การให้อภัยทาน แม้จะมากถึง100ครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการรักษาศีลห้า แม้จะถือเพียงครั้งเดียวก็ตาม 2. การถือศีลห้า แม้จะมากถึง100ครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถือศีลแปด แม้จะถือเพียงครั้งเดียวก็ตาม 3. การถือศีลแปด แม้จะมากถึง100ครั้ง ก็ยังได้น้อยกว่าการถือศีล10คือการบวชเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา แม้จะบวชได้เพียงวันเดียวก็ตาม 3. การที่ได้บวชเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา แล้วรักษาศีล10ไม่ให้ขาด ไม่ด่างพร้อย แม้จะนานถึง100ปี ก็ยังได้บุญน้อยกว่าผู้ที่อุปสมบทเป็นพระในพระพุทธศาสนา ที่มีศีลปาติโมกขสังวร227ข้อ แม้จะบวชมาได้เพียงวันเดียวก็ตาม ฉะนั้นในฝ่ายศีลแล้ว การที่ได้อุปสมบทเป็นพระในพระพุทธศาสนา ได้บุญบารมีมากที่สุด เพราะเป็นเนกขัมบารมีในบารมี10ทิศ ซึ่งเป็นการออกจากกาม เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติธรรมขั้นสูง คือการภาวนาเพื่อมรรคผล นิพพานต่อไป ผลของการรักษาศีลนั้นมีมาก ซึ่งจะยังประโยชน์สุขให้แก่ผู้นั้น ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เมื่อได้ละอัตภาพนี้ไปแล้ว ย่อมส่งผลให้ได้บังเกิดในเทวโลก6ชั้น ซึ่งแล้วแต่ความละเอียดประณีตของศีลที่รักษา ครั้นเมื่อสิ้นบุญในเทวโลกแล้ว ด้วยเศษของบุญที่ยังคงหลงเหลืออยู่ แต่เพียงเล็กๆน้อยๆ หากไม่มีอกุศลกรรมอื่นมาให้ผล ก็อาจจะน้อมนำให้ได้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ ที่ถึงพร้อมด้วยสมบัติ4ประการ เช่นอานิสงส์ของการรักษาศีล5กล่าวคือ ผู้ที่รักษาศีลข้อที่1ด้วยการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ด้วยเศษของบุญที่รักษาข้อนี้ เมื่อน้อมนำมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะมีพลานามัยที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัย ไม่ขี้โรค อายุยืนยาว ไม่มีศัตรูเบียดเบียนให้ต้องบาดเจ็บ ไม่มีอุบัติเหตุต่างๆ ที่จะทำให้บาดเจ็บ หรือสิ้นอายุเสียก่อนวัยอันควร ผู้ที่รักษาศีลข้อที่2ด้วยการไม่ถือเอาทรัพย์ของผู้อื่น ที่เจ้าของไม่ได้เต็มใจให้ ด้วยเศษของบุญที่น้อมนำมาเกิดเป็นมนุษย์ ย่อมทำให้เกิดในตระกูลที่ร่ำรวย การทำมาหาเลี้ยงชีพในภายภาคหน้า มักจะประสบกับช่องทางที่ดี ทำมาค้าขึ้น และมั่งมีทรัพย์ ทรัพย์สมบัติไม่วิบัติหายนะไปด้วยภัยต่างๆ เช่น อัคคีภัย วาตภัย โจรภัยต่างๆ เป็นต้น ผู้ที่รักษาศีลข้อที่3ด้วยการไม่ล่วงประเวณีในคู่ครอง หรือคนในปกครองของผู้อื่น ด้วยเศษของบุญที่รักษาศีลในข้อนี้ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็จะประสบโชคดีในความรัก มักได้พบกับรักแท้ที่จริงจังและจริงใจ ไม่ต้องอกหักอกโรย ครั้นเมื่อมีบุตรธิดา ก็จะว่านอนสอนง่าย ไม่ดื้อด้าน ไม่ถูกผู้ที่ฉุดคล้าอนาจารไปทำให้เสียหาย บุตรธิดาย่อมเป็นอภิชาตบุตร ซึ่งจะนำมาซึ่งเกียรติยศ ชื่อเสียงมาสู่วงตระกูล ผู้ที่รักษาศีลข้อที่4ด้วยการไม่กล่าวมุสา ด้วยเศษของบุญที่รักษาศีลในข้อนี้ เมื่อนำมาเกิดเป็นมนุษย์ จะทำให้เป็นผู้ที่มีซุ้มเสียงไพเราะ พูดจามีน้ำมีนวลชวนฟัง มีเหตุมีผล ชนิดเป็นพุทธวาจา มีโวหารปฏิภาณไหวพริบในการเจรจา จะเจรจาสิ่งใดก็มีผู้ที่ฟังและเชื่อถือ สามารถว่ากล่าวสั่งสอนบุตรธิดา และศิษย์ให้อยู่ในโอวาทได้ดี ผู้ที่รักษาศีล5ด้วยการไม่ดื่มสุราเมรัย เครื่องหมักดองของมึนเมา ด้วยเศษของบุญที่รักษาศีลในข้อนี้ เมื่อนำมาเกิดเป็นมนุษย์ ย่อมทำให้เป็นผู้ที่มีสมอง ประสาท ปัญญา ความคิดแจ่มใส จะศึกษาเล่าเรียนสิ่งใด ก็แตกฉานและทรงจำได้ง่าย ไม่หลงลืมฟั่นเฟือน เลอะเลือน ไม่เสียสติ วิกลจริต ไม่เป็นโรคสมอง โรคประสาท ไม่ปัญญาทราม จนกระทั่งปัญญาอ่อน อานิสงส์ของศีล5มีดังกล่าวข้างต้น สำหรับศีล8ศีล10และศีล227ก็ย่อมมีอานิสงส์เพิ่มพูนมากยิ่งๆขึ้นไปตามลำดับ และประเภทของศีลที่รักษา แต่ศีลนั้นแม้จะมีอานิสงส์เพียงไร ก็ยังเป็นแต่เพียงการบำเพ็ญบุญบารมีในชั้นกลางๆในพระพุทธศาสนาเท่านั้น เพราะเป็นแต่เพียงระเบียบ หรือกติกาที่รักษากายและวาจาให้สงบ ไม่ให้ก่อให้เกิดทุกข์โทษทั้งทางกายและวาจาเท่านั้น ส่วนทางจิตใจนั้น ศีลยังไม่สามารถที่จะควบคุม หรือทำให้สะอาดบริสุทธิ์ได้ ศีลจึงเป็นทางแห่งทรัพย์ เป็นทางมาแห่งสุข เป็นทางไปสู่นิพพาน หากท่านรักษาศีลดีแล้ว ท่านนั้นก็จะรักษาเรา พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า ผู้ใดแม้จะทำสมาธิจิต เป็นฌานได้นานถึง100 ปี และไม่เสื่อมก็ยังได้บุญน้อยกว่าผู้ที่มองเห็นความเป็นจริง ที่ว่าสรรพสิ่งทั้งหลาย อันเนื่องมาจากการปรุงแต่ง ล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา แม้จะเห็นเพียงชั่วขณะจิตเดียวก็ตาม ดังนั้นจะเห็นได้ว่า วิปัสสนานั้น เป็นสุดยอดของการสร้างบารมีโดยแท้จริง และการกระทำก็ไม่เหนื่อยยากลำบาก ไม่ต้องแบกหาม ไม่ต้องลงทุนหรือเสียทรัพย์แต่อย่างใด แต่ก็ได้กำไรมากที่สุด เมื่อเทียบกับการให้ทาน เหมือนกับกรวดและทราย ที่เปรียบวิปัสสนาได้กับเพชรน้ำเอก ซึ่งทานย่อมไม่มีทางที่จะเทียบกับศีล ศีลก็ไม่มีทางที่จะเทียบกับสมาธิ และสมาธิก็ไม่มีทางเทียบกับวิปัสสนา แต่ตราบใดที่เราท่านทั้งหลาย ยังไม่ถึงฝั่งพระนิพพาน ก็ต้องเก็บเล็กผสมน้อย โดยทำทุกๆทาง เพื่อความไม่ประมาท โดยทำทั้งทาน ศีล และภาวนา สุดแล้วแต่โอกาสจะอำนวยให้ จะถือว่าการเจริญวิปัสสนา ภาวนานั้นลงทุนน้อยที่สุด แต่ได้กำไรมากที่สุด ก็เลยทำแต่วิปัสสนาอย่างเดียว โดยไม่ยอมลงทุนทำบุญให้ทานใดๆไว้เลย เมื่อเกิดชาติหน้า เพราะเหตุที่ยังไม่ถึงฝั่งพระนิพพาน ก็เลยมีแต่ปัญญาอย่างเดียว แต่ไม่มีกินมีใช้ เพราะขาดการทำบุญให้ทานนั่นเอง พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า ผู้ใดมีปัญญาพิจารณา จนจิตเห็นความจริงว่า ร่างกายนี้เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน สัตว์คน แม้จะนานเพียงชั่วช้างยกหูขึ้นกระดิก ก็ยังดีเสียกว่าผู้ที่อายุยืนนานถึง100 ปี แต่ไม่มีปัญญาเห็นความจริงดังกล่าว กล่าวคือ แม้ว่าอายุของผู้นั้นจะยืนยาวนานเพียงใด ก็ย่อมโมฆะเสียเปล่าไปในชาติหนึ่ง จัดว่าเป็นโมฆะบุรุษ คือบุรุษที่สูญเปล่านั่นเอง น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต ขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ